หนึ่งข้อ สามนาที
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับและนี่คือรายการหนึ่งข้อสามนาทีนะครับจะเป็นรายการที่หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับผ่านทางพระวจนะพระเจ้า ซึ่งวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสามในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าแต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พระวจนะตอนนี้นะครับได้หนุนใจเราที่เป็นคริสเตียนที่ผู้ที่เชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เราจะแสวงหาพระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรานะครับเรื่องนี้พูดถึงการเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตของเรานะครับว่าเราได้ให้ความสำคัญกับเรื่องใดก่อนเป็นอันดับแรกในพระวจนะตอนนี้ได้หนุนใจนะครับที่เราจะให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรานะครับเพื่อที่เราจะพบคำตอบนั้นผ่านทางเหตุการณ์หรือผ่านทางเรื่องใดเรื่องหนึ่งเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงตอบนะครับในคำอธิษฐานของเราเมื่อเราเริ่มต้นที่พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแน่นอนหลายครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่เราจะให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกจริงๆนะครับเรามักจะให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกก็ต่อเมื่อเราเจอกับปัญหาหรือเจอกับมรสุมบางอย่างแต่วันนี้หนุนใจนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หนุนใจให้เราได้ให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกนะครับอันดับแรกหมายถึงอะไรหมายถึงว่า ตื่นเช้าขึ้นมาเราให้ เราให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจเราดีไหมครับเช่นเราได้อ่านพระคัมภีร์ได้อธิษฐานกับพระเจ้าขอกำลังจากพระเจ้าในเช้าวันนั้นที่เราจะสามารถต่อสู้กับตลอดทั้งวันที่เราทำงานเรา เรียนหรือเราทำเรื่องใดก็ตาม ที่จะ เสริมกำลังเราในตลอดทั้งวันนั้นเราให้พระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรกในช่วงเช้านะครับเชื่อว่าตลอดทั้งวันนั้นเราก็จะสามารถมีพระคำของพระเจ้าที่คอยหนุนเสริมเราในตลอดทั้งวันนั้นผมหนุนใจนะครับที่เราจะกลับมาเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นอันดับแรกให้คำอธิษฐานของเราในเช้าวันนั้นก็เป็นอันดับแรกในการที่เราจะทำการงานหรือทำสิ่งอื่นใดนะครับวันนี้พระวจนะตอนนี้ได้หนุนใจให้เรานะครับที่จะให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา และเราจะพบกับคำตอบในทุกเรื่องราวในชีวิตของเราเมื่อเราร้องทูลกับพระองค์และเราจะรู้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ให้คำตอบและจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ให้พระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรกและเราต้องรักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราและเราจะพบว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราคืออะไรวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านผ่านทางพระวจนะตอนนี้ครับ
หนึ่งข้อ สามนาที